คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับผมประจำวันศุกร์นะครับที่ สิบนะครับตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป อยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้รับชมไปพร้อมกัน ก็รอรุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมไปพร้อมกันครับผม ผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับ ในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพิสิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไม่หังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยาทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินจะของดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันก็ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ทวดนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงมาดลบันดาลนะครับให้เลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางลาวพัฒนานะครับ เอ ซี พี่น้องได้เข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนได้เตือนสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะ อ่าเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นนะครับจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะสามารถเข้าไปรับชมได้ เผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้แอดมินเคนโชคขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมดีครับ